เมื่อไม่พอใจใคร ควรนิ่งเฉยไว้ และเดินจากไปก็พอ 1. อย่าพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ตั้งใจจะเกลียดเราอยู่แล้ว ไม่ว่าทำดีแค่ไหน เขาก็จะหาข้ออ้างมาด่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียง ไม่ต้องอธิบาย ปล่อยให้เขาค้างคา และอึดอัดอยู่แบบนั้นแหละ 2. เดินออกมาไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง บางครั้งคนที่ด่ามากที่สุด คือคนที่มีปม ขาดความสุขในชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าเอาความทุกข์ของเขามาปนกับเรา 3. คนฉลาดจะไม่เสียเวลาทะเลาะ แต่เก็บแรงไว้สร้างชีวิต คำด่าไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้น แต่การเดินหนีออกมาต่างหาก ที่ช่วยให้เราเอาเวลาไปทำงานหาเงินได้ 4. ไม่ตอบโต้ ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะระดับมันไม่เท่ากัน บางคนไม่ได้มีคุณค่าพอ ให้เราเสียเวลาตอบกลับ ต่อให้เราพูดดีแค่ไหน เขาก็อยากเอาชนะอยู่ดี เมื่อไม่พอใจใคร